ล่าสุดนะคะวันนี้ทางข้างบ้านเขาได้ออกมาเรียกว่าเขียนหนังสืออย่างเป็นทางการเลยบอกว่ากัมพูชาจะเจรจาผ่าน JBC แบบสันติแต่ว่าลุงมาเน็ตบอกว่าจะไม่คุย JCB จะขึ้นศาลโลกอย่างเดียวไม่อยากจะเจรจาแต่ว่าอยากจะได้พื้นที่รวมไปถึงโบราณสถานที่สำคัญหลายแห่งบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะต้องเป็นของประเทศของเขาซึ่งลุงมาเน็ตนะคะบอกว่ายังไงก็จะไม่คุยอย่างแน่นอนแต่ว่า4พื้นที่ก็คือปราสาทตาควายปราสาทตาเมือนทมปราสาทตาเมือนโต๊ดแล้วก็ช่องบกเนี่ยจะขึ้นศาลโลกอย่างเดียวซึ่งจริงๆเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์บังคับให้ฝ่ายไทยไปขึ้นศาลโลกนะคะแต่ว่าวันนี้มาดูกันเลยกลัวไทยขนาดไหนถึงกับต้องรีบมาออกข่าววันนี้เป็นข่าวด่วนค่ะบอกว่ากัมพูชาและเวียดนามจะมีการสรุปเกี่ยวกับเรื่องเขตแดนเหมือนกับว่ากลัวว่าจะมีศึกสองด้านประมาณนั้นเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะรัฐบาลลุงมาเน็ตก็ได้รีบออกข่าวเลยบอกว่ากัมพูชาและเวียดนามได้ยืนยันอีกครั้งถึงความมุ่งมั่นเกี่ยวกับการกระชับความร่วมมือทางด้านทวิภาคีโดยเฉพาะในด้านการทหารรวมถึงการเปลี่ยนพรมแดนร่วมกันให้กลายเป็นพรมแดนแห่งสันติภาพเป็นพรมแดนที่เต็มไปด้วยมิตรภาพและเป็นพรมแดนแห่งความร่วมมือรวมถึงเป็นการพัฒนาโดยทั้งสองประเทศก็คือเวียดนามและกัมพูชายังได้ให้คำมั่นที่จะสรุปการปักปันเขตแดนร่วมที่เหลืออีกกว่า 16% ของพื้นที่ของทั้งสองประเทศค่ะบอกว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมารัฐบาลของกัมพูชาค่ะก็รีบส่งพลเอกเกืองไปพบปะหารือทวิภาคีกับพลเอกวงปิเซนผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งกองทัพกัมพูชาพลเอกเหงียนตันเกวงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมแห่งชาติและเสนาธิการกองทัพประชาชนเวียดนามได้นำคณะผู้แทนระดับสูงมาเยือนกัมพูชาอย่างเป็นทางการเพื่อขยายความสัมพันธ์ในด้านการป้องกันประเทศและส่งเสริมเสถียรภาพในภูมิภาคบอกว่าได้มีการพบกับประธานวุฒิสภาฮุนเซนและนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตได้มีการแยกกันหารือทางด้านการส่งเสริมความสัมพันธ์ทางด้านการทหารและหารือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทวิภาคีในมุมมองที่กว้างขึ้นค่ะบอกว่าในการพบปะกันระหว่างฮุนกับสองฝ่ายได้มีการชื่นชมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกัมพูชาและประเทศเวียดนามที่มีมาอย่างยาวนานและต้องการที่จะเสริมสร้างให้ความสัมพันธ์นั้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นซึ่งได้สร้างขึ้นบนพื้นฐานแห่งความเป็นมิตรภาพมีประเพณีที่สวยงามมีความสามัคคีและมีความร่วมมือที่เป็นประโยชน์ต่อทั้งฝ่ายกัมพูชาและทั้งฝ่ายเวียดนามโดยในสื่อของเขมรนะคะบอกว่าพลเอกเกวงได้กล่าวชื่นชมเสถียรภาพทางการเมืองและการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศกัมพูชาแล้วก็ได้ออกมาเน้นย้ำและพูดถึงคุณค่าเชิงสัญลักษณ์ในการสร้างอนุสรณ์สถานมิตรภาพกัมพูชาและเวียดนามที่ได้สร้างขึ้นที่พิพิธภัณฑ์เวียดนามซึ่งนั่นแสดงให้เห็นถึงความลึกซึ้งและความภาคภูมิใจทางประวัติศาสตร์และยุทธศาสตร์ของความสัมพันธ์ทวิภาคี โดยในการนี้เองค่ะ บอกว่าพลเอกเกวงได้ส่งคำเชิญจากโตลัมเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามไปยังฮุนเซนเพื่อเข้าร่วมงานเฉลิมฉลองครบรอบ 80 ปีในการได้รับเอกราชของประเทศเวียดนาม โดยฮุนเซนก็ได้ยืนยันการเข้าร่วมและยังได้ confirm นะคะว่าการเยือนในครั้งนี้จะต้องเป็นการเสริมสร้างความร่วมมือทางทหารและความสัมพันธ์ทวิภาคีให้เพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน โดยฮุนเซนได้กล่าวถึงการรำลึกถึงวันครบรอบ 48 ปีในการเดินทางไปยังเวียดนามเพื่อช่วยปลดปล่อยกัมพูชาจากระบบเขมรแดงที่จัดขึ้นในวันที่ 20 มิถุนายนที่จะถึงนี้ บอกว่าเป็นความร่วมมือทางทหารที่จะมีการสนับสนุนและขยายตัวของการค้าและการลงทุนระหว่างกัมพูชาและเวียดนาม โดยเป็นอนุสาวรีย์มิตรภาพที่ได้เสนอขึ้น เดิมนั้นเป็นความคิดริเริ่มของฮุนเซน โดยมีจุดประสงค์เป็นสัญลักษณ์แห่งความกตัญญูกตเวทีและความสามัคคีซึ่งกันและกัน โดยมีการเรียกร้องให้ทั้งสองประเทศเร่งดำเนินการแบ่งเขตแดนที่เหลืออีก 16% เพื่อให้แน่ใจว่าความสัมพันธวิภาคีนั้นจะสันติและมั่นคงมากขึ้น ซึ่งตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะสันติมากขึ้น หรือว่าจะมากกว่าเดิมก็ไม่รู้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีทหารเวียดนามเนี่ยออกมาพูดเองว่าเบื่อหน่ายเหลือเกินบริเวณชายแดนเนี่ยที่ทหารกัมพูชาเนี่ยมักจะสร้างปัญหาอยู่เสมอ ซึ่งตอนนี้ค่ะการสร้างตัวเป็นเจ้าปัญหาของทหารกัมพูชาก็มาอยู่ที่ฝั่งประเทศไทย เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าในข่าวเนี่ยได้ระบุว่าการพบปะกับฮุนมาเน็ตพลเอกเกืองได้เน้นย้ำคุณค่าในการแลกเปลี่ยนระดับสูงเพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างทุกภาคส่วนค่ะ และยังบอกอีกนะคะว่าทั้งกัมพูชาและเวียดนามได้มีการตกลงที่จะเพิ่มความร่วมมือในการฝึกอบรมทรัพยากรมนุษย์สำหรับการป้องกันประเทศอีกด้วย โดยฮุนมาเน็ตบอกว่าแสดงความยินดีต่อความคิดริเริ่ม และยังบอกอีกค่ะว่าจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศให้มีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น สนับสนุนความมั่นคงในภูมิภาค และสนับสนุนให้เพิ่มความร่วมมือในด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมการค้า การปราบปรามอาชญากรรมข้ามพรมแดน รวมถึงการเชื่อมต่อโครงสร้างพื้นฐานระหว่างประเทศกัมพูชาและเวียดนาม โดยทางด้านนักวิเคราะห์จากมหาวิทยาลัยหลวงกรุงพนมเปญได้ออกมาแสดงความคิดเห็นค่ะ บอกว่าการเยือนกัมพูชาจากเวียดนามในครั้งนี้ให้เห็นความสำคัญในด้านความร่วมมือเกี่ยวกับความมั่นคงมาโดยตลอด โดยเฉพาะประเด็นสำคัญตอนนี้ก็คือประเด็นทางด้านชายแดน ได้บอกนะคะบอกว่าการเยือนเวียดนามครั้งนี้เป็นสัญญาที่ชัดเจนของความสอดคล้องทางการเมืองและการทหารโดยเฉพาะในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง กัมพูชาและเวียดนามกำลังอยู่ท่ามกลางพลวัตของภูมิภาคที่กำลังเปลี่ยนแปลงไป โดยนักวิเคราะห์เขมรค่ะยังได้บอกอีกว่าตอนนี้กัมพูชาเผชิญกับสภาวะความมั่นคงในภูมิภาคและระดับโลกที่ไม่แน่นอนรวมถึงมีความผันผวนเพราะฉะนั้นกัมพูชาและเวียดนามจะต้องทำงานร่วมกันต่อไปเพื่อรักษาสันติภาพเป็นการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างสถาบันทหารและความมั่นคงรวมทั้งเร่งกำหนดบริเวณเขตแดนจะช่วยให้การลาดตระเวนการปกป้องชายแดนนั้นสามารถทำได้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้เราจะต้องมาจับตามองเพราะว่าในวันที่ 14 มิถุนายนนี้จะมีการจัดประชุม JBC ที่ประเทศกัมพูชาณกรุงพนมเปญค่ะซึ่งตอนนี้นะทางกัมพูชาก็ได้ออกหนังสืออย่างเป็นทางการมาเรียบร้อยแล้วมีหลายๆคนน่ากังวลว่าแบบนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นไหมแล้วไทยเราเนี่ยยืนยันไม่ขึ้นศาลโลกแบบนี้จะมีผลอะไรหรือเปล่าเพราะว่าหลายๆประเทศตอนนี้ก็ไม่ได้สนใจศาลโลกเลยนะบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าโอ้โหมีประกาศออกมาจากทางการแบบนี้ทุกๆวันเมืองไทยเราจะรออะไรควรจะต้องมีการเริ่มปิดด่านด้วยไหมบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าจริงๆเนี่ยแค่นี้ก็ดูรู้แล้วว่าประเทศข้างๆเขาแสดงเจตจำนงไม่อยากจะเจรจาอย่างชัดเจนแล้วก็โดยความเป็นจริงประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ร่วมยอมรับศาลโลกมาหลายสิบปีแล้วหากกัมพูชาต้องการที่จะมายึดปราสาทในบริเวณพื้นที่พิพาทโดยไม่มีการเจรจาที่เหลือเนี่ยก็ไม่ต้องคิดเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าแบบนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าพวกเขาไม่อยากจะเจรจาว่าแต่จะต้องรอดูว่าวันที่ 14 มิถุนายนเนี่ยจะมีผลอะไรเกิดขึ้นกับประเทศไทยหรือเปล่าบางคนก็มาคอมเมนต์นะบอกว่าแหมลองดูสิอย่างล่าสุดเนี่ยนายกของไทยยังไม่เข้าใจนักข่าวอยู่เลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตอนนี้จะมีการเตรียมการเอาไว้ถึงไหนแล้วบางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าหากเขาอยากจะยื่นศาลโลกก็ปล่อยให้เขายื่นไปได้เลยค่ะเพราะว่าประเทศไทยเราไม่ได้สนใจตรงนั้นอยู่แล้วกัมพูชาได้แผ่นดินเพราะว่าอยู่ใต้อาณานิคมฝรั่งเศสและอีกอย่างก็เป็นประเทศที่ตกอยู่ภายใต้อาณานิคมของยุโรปแต่ว่าหลังจากนี้คงจะไม่มีความช่วยเหลือให้ประเทศข้างบ้านนี้อีกแล้วอย่างแน่นอนแล้วเพื่อนๆล่ะคะล่าสุดทางการกัมพูชาได้ออกหนังสือมาอย่างต่อเนื่องมีความคิดเห็นหรือว่าวิเคราะห์ออกมากันยังไงบ้างอย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ